สวัสดีค่ะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่ได้งานโตเด้อค่ะนะคะสวัสดี เอฟ ซี น้องหลาทั่วโลกทั่วประเทศกันเด้อค่ะนะคะ เอฟ ซี นะคะพลอยกำลังจิไปเฮ็ดงานค่ะนะคะ อยู่นั่งเฮ็ดคลิปก่อนนะคะ <laughs> นั่งเฮ็ดคลิปว้าวแวะๆก่อนนะคะบ่ได้ไลฟ์สดเด้อค่ะนะคะ เพราะว่ายุ่งยุ่งค่ะนะคะ อ่าตอนนี้ก็พักผ่อนกันเนาะนะคะ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี ก็พักผ่อนกันก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะก็รอน้องหลานะคะ อีกบ่กี่มื้อเดี๋ยวเดี๋ยวน้องหลาก็จะมาไลฟ์สดให้พวกเราฟังนะคะ มาฮ้องเพลงพ่อพ่อแม่แม่ฟังเนาะนะคะใจเย็นๆค่ะนะคะใจเย็นๆนะคะ อ่าตอนนี้คือว่าการพักผ่อนพักสมองกันพวกเรานะคะ อย่าลืมปั่นเพลงน้องหลาเด้อ เอฟ ซี นะคะกดใจให้หลาแน่นะคะ อ่ามักหัวเขาได้หรือว่าจังใดอหย่างอย่างหลายๆคนนะคะลำละครวอนแฟนนะคะ <coughs> ช่วยกันปั่นเพลงปั่นยอดวิวเขานะคะถ้าคือทอดน้องลาก็ต้องช่วยกันปั่นเพลงค่ะ เอฟ ซี นะคะปั่นเพลงปั่นยอดวิวตอนนี้ยอดวิวน้องลาขึ้นเด้อค่ะนะคะ ยอดว่าน้องเออยอดวิวน้องลารู้สึกว่าเมื่อวานนี้นะคะลำละครวอนแฟนขึ้นมาหลายเลยนะคะ ขึ้นมาหลายเลยนะคะ เพราะว่าทุกคนนะคะคือฮอดน้องลากัน เพราะว่าคือฮอดน้องลาแล้วก็ต้องปั่นเพลงน้องลานั่นตัวเนาะอย่างประมาณนี้เนาะนะคะ ยอดวิวน้องลาขึ้นกันนะคะ เอฟ ซี นะคะ แม้กระทั่งกอดใจไฮลาแน่อย่างนะคะ ขึ้นขึ้นเยอะเลยค่ะนะคะ เอฟ ซี ขึ้นเยอะเลยนะคะ เออนะคะก็ดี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 หลายนะคะ ดีหลายนะคะ เอาตัวว่าตัวนี้ตัวพักผ่อนกันเนาะไม่ต้องไปสนใจเรื่องอย่างทั้งนั้นเรื่องอย่างมันที่เกิดขึ้นก็ตามมันนะคะ เพราะว่ามันบ่เป็นเรื่องจริงเนาะนะคะ บ่เป็นเรื่องจริงก็ไม่ได้ว่ากันนะคะ อืมนะคะเราก็อ่าเป็นกำลังใจน้องหลาคือเก่าเชียร์น้องหลาคือเก่านั่นแหละนะคะพอไปใจดอกนะคะ พอไปใจพอไปใจ อ่าน้องหลาก็เบิ้งอยู่นะคะ ช่องโน้นช่องนี้ไล่คลิปคนโน้นคลิปตรงนี้นะคะน้องหลาก็ต้องเบิ้งนะคะ แม่ตูกับปอยเพลงน้องหลามาแดนะคะก็ไปเบิ้งชุมชนหลังบ้านพ่อยนิสานำเด้อนะคะไปพ่อยก็ลงคลิปเกี่ยวกับน้องนะคะ ที่ลงชุมชนนะคะมีคนเบิ่งหลายหลายค่ะนะคะ กดไลค์กดแชร์กันหลายนะคะ กดไลค์กันหลายเข้าไปเบิ่งกันหลายค่ะ เพราะว่าความคิดฮอดน้องนี่แหละนะคะ โอ้ยทุกคนนะโอ้ย เป็นว่าเป็น เอฟ ซี น้องลาก็ต้องลุ้นตัวกันไปนะคะ เอ๊ะน้องลาเงียบหายไปน้อยก็ว่าแต่ว่าน้องลาสิล่มดีหยังนะคะบ่ได้ไปไสนะคะน้องลาก็บ่ได้ไปไสดอกนะคะบ่ได้ไปไสดอกนะคะน้องลาก็ยังอยู่กับพวกเขานี่แหละนะคะ แต่ว่าเออตอนนี้พักผ่อนนะคะพักผ่อนไปก่อนเนาะนะคะ เพราะว่าเรื่องจัดกลุ่มปิดก็เอาไว้กันก่อนค่ะนะคะ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่จัดกลุ่มปิดเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เนาะว่าจะจัดเมื่อไหนถ้าจัดเมื่อไหนแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะมีการแจ้งกันยังกัน แต่ว่ากลุ่มปิดก็ยังมีแน่นอนค่ะนะคะ ยังมีแน่นอนนะคะกลุ่มปิดของน้องหลาเนาะนะคะ จัดเดือนละครั้งก็ดีค่ะนะคะก็บ่มีปัญหาแต่ว่าขอให้มันเรื่องราวอย่างให้มันแบบสบายสบายใจก่อนนะคะ เราก็จัดกลุ่มปิดกันต่อเนาะนะคะ เอฟ ซี นะคะ ตอนนี้นะคะยังเงียบๆอยู่กับไปฟังเพลงน้องหลาเด้อไปฟังเพลงน้องหลาเนาะก็จะให้ลาแน่นะคะอ่า อันนี้อย่างนะอย่างนะอ่าลำละครวอนแฟนนะคะอ่า หลงรักผัวเฮาแอบมักผัวเฮาเอียงประมาณนี้นะคะช่วยกันปั่นเพลงเด้อนะคะยอดวิวขึ้นหลายๆขึ้นดีดีค่ะนะคะ เอฟ ซี ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะภูมิใจอยู่ดอกนะคะสมกับพวกเขานะที่เป็น เอฟ ซีน้องหลามา อ่าปีแรกตอนนี้ก็จะปีที่สองแล้วนะคะสมกับสมสมกันนะคะที่ว่า เอฟ ซีน้องหลาเนาะนะคะที่ว่าเป็น เอฟ ซี กันมานะคะจากบ้านแพงนะคะจนกระทั่งมือนี้ปีหนึ่งปีที่สองมันก็ต้องมีอุปสรรคแน่น่ะอุปสรรคเล็กๆน้อยๆนะคะบ่มีปัญหาคนเรานะคะแต่มันก็มีการที่ว่าแบบเออไปได้ดีแด้บ่ดีแด้มันก็ประตมประเตกันไปมันจะไปได้ดีเลยมันก็บ่แม่นค่ะนะคะบ่มีไผเข้ามารู้ก็ครอบครัวของเฮาหรอกบ่มีไผเข้ามารู้ก็พวกเราดอกนะคะเวลาจัดงานที่นึงมีอย่างแดขาดทุนแดเหลือแดบางเทื่อก็เนาะนะคะเหลือนิดๆน้อยๆอีหยังประมาณนี้เนาะถ้าอีหยังที่มันบ่คุ้มก็อย่าไปเฮ็ดมันอีหยังก็ประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี เข้าใจค่ะนะคะ เอฟ ซี น้องหลาเข้าใจนะคะเออ เอฟ ซี น้องหลาหลายๆคนก็เว้ากันมาอยู่ว่าเข้าใจน้องหลานะคะ ผมบ่ไปไสดอกนะคะอ่า เอฟ ซี หลายคนนะคะ เอฟ ซี หลายคนก็พยายามมองอยู่ค่ะนะคะช่องไหนช่องไหนไลฟ์ เอฟ ซี ก็เข้าไปอยู่นะคะ ช่องไหนไลฟ์สด เอฟ ซี ก็เข้าไปเบิ่งช่องไหนไลฟ์สด เอฟ ซี ก็ไปเบิ่งเขาไปเบิ่งแล้วเขาบ่ได้ปากค่ะนะคะเขาได้แต่เบิ่งซื่อๆว่าโอ้มันจังสั่นมันจังซี่บางช่องก็บ่มีคนนะคะแบบว่า เอฟ ซี เขาก็คงสิว่าโอ๊ย บางช่องก็บางช่องไลฟ์สดก็มีอยู่สิบกว่าคนสิบเอ็ดคนไปไปมาๆก็เหลือคนสองคนประมาณนี้เนาะนะคะ ไปไปมาๆก็เหลือคนสองคนเหลือสิบเอ็ดคนประมาณนี้นะคะโอ้นะคะกับว่า เอฟ ซี เขาก็คงเบิ่งน่ะเขาคงเบื่อเนาะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันคือเป็นจังสั่นมันมาคือเป็นจังซี่มาคือเฮ็ดแบบนั้นมาคือเฮ็ดแบบนี้นะคะมันคือกันจังซี่นะนะคะ เราที่นี่ก็ คิดทำร้ายแดบ่ทำร้ายแด แต่ว่าเว้าก็เว้าตัวเนาะนะคะก็บ่ได้คิดหรอกก็เหมือนทำร้ายกันนั่นแหละเพราะว่ามันเฮ็ดแบบเดียวกันเลยเหมือนทำร้ายกันนั่นแหละเหมือนซ้ำเติมกันนะคะ แล้วก็แบบว่าอีกอย่างหนึ่งที่ว่าน้องหลาจะล้มน้องหลาก็บ่ได้ล้มค่ะนะคะน้องหลาบ่ได้ล้มเด้อค่ะนะคะเพียงแต่น้องหลาแบบว่าเอออยากหยุดก่อนนะคะเดี๋ยวน้องหลานะคะก็สิมาคือเก่านะคะมาคือเก่ามาดูมาก็ว่าผลงานเพลงใหม่อ่ะนะคะจากใจหลาน้อยนะคะก็สิออกอยู่ค่ะนะคะพยายามนะคะตอนนี้น้องหลาก็ต้องทำ เอ็ม วี ออกมาเฮ็ดแบบไหนนะคะผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็ประสานงานกันอยู่นะคะผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็ประสานงานกันอยู่ว่าเออเพลง จากใจหลาน้อยนะคะที่เฮ็ดออกมาจังใดจังใดถ่าย เอ็ม วี จังใดพยายามสิปล่อยมาแบบไหนเนาะตอนนี้ก็พยายามกันอยู่ค่ะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ นะคะพวกเรานะคะ เอฟ ซี น้องหลาทั่วโลกทั่วประเทศก็ว่าพอน้องหลาทำ เอ็ม วี ออกมาแล้วปล่อยทีเซอร์ออกมาแล้วปล่อยเพลงออกมาแล้วเราก็ต้องช่วยกันปั่นเด้อนะคะ เอฟ ซี ตัวน้องนะคะถ้าเป็น เอฟ ซี น้องหลาจริงเนาะต้องเข้าใจน้องหลาเด้อค่ะนะคะตอนนี้ก็พยายามที่ว่าเดี๋ยวว่าเออ น้องหลาต้องเฮ็ด เอ็ม วี ออกมาเฮ็ดด้วยวิธีไหน มันเป็นแบบไหนจังซี่นะนะคะ แล้วก็ปล่อยเพลงออกมาเลยนะคะ ปล่อยเพลงออกมาเลยบ่ต้องไปย่านอีหยังทั้งนั้นนะคะอีหยังมันจะเกิดมันก็ต้องเกิด เราต้องยอมรับได้นะคะแล้วพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนบ่เคยรังเกียจน้องหลาบ่เคยซังน้องหลาเลยนะคะ มีแต่คิดฮอด มีแต่คิดถึงน้องหลาเลยคิดถึงลูกสาวคิดถึงลูกสาวว่าซ่านนะคะคิดถึงลูกสาวเด้คิดถึงลูกสาวเด้นะคะ ทุกคนเว้ากันจังซี่เลยนะคะ เอฟ ซี น้องหลาเว้ามาแบบนี้เลยนะคะ คิดถึงลูกสาวคิดถึงลูกสาวว่าซั่นนี้นะคะพากันเว้าแทบทุกคนค่ะนะคะ แม่แม้กระทั่งแม่พลอยนิตานะคะพลอยนิตาก็คิดฮอดน้องนะคะ อ่าคิดฮอดน้องหลานะคะ บอกตรงๆเลยว่าคิดฮอดน้อง เห็นน้องเคยมาไลฟ์สดให้พวกเฮา ฟังก็ดีใจแล้วนะคะคิดฮอดค่ะคิดฮอดเพื่อก็เป็นห่วง แต่ว่าก็บ่เป็นหยังค่ะน้องหลาอยู่สบายดีค่ะ เอฟ ซี น้องหลาอยู่แบบสบายๆอยู่สบายดี แต่ว่าน้องหลาเขาก็มีคงสิมีปัญหาเรื่องอีหยังแบบว่าเรื่องแบบว่าความคิดความอีหยังที่ว่าเรื่องแบบเนาะนะคะอ่าต้องแก้นะคะก็จะจะบ่แม่นเรื่องหลายดอกนะคะและแบบว่าน้องหลาคือฮอด เอฟ ซี หลาย น้องหลาคือฮอด เอฟ ซี หลายเป็นห่วง เอฟ ซี หลายเพราะว่าน้องหลาย่าน เอฟ ซี สิหนีแต่ เอฟ ซี ก็บอกก่อนเด้อน้องหลาเด้อ เอฟ ซี ทุกคนรอน้องหลาทุกคน เอฟ ซี ทุกคนบ่บ่ทิ้งน้องหลา เอฟ ซี ทุกคนรอน้องหลากลับมานะคะ กลับมาฮ้องเพลงให้ฟัง กลับมาไลฟ์สดนะคะคงสิมื้อสองมื้อนี่ล่ะเนาะคิดแหละเนาะคิดว่าคงสิมื้อสองมื้อนี่แหละเดี๋ยวที่เจอกับน้องหลาเด้อค่ะ เอฟ ซี ใจเย็นๆเด้อนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะ